สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ที่กรุงโซลเห็ดโคนเกิดแล้วนะฉันกับคุณยายไม่รอช้า
คะ
รีบถือคุเข้าป่าไปหาเห็ดทันที การหาเห็ดโคนนี่เป็นอะไรที่พิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่าจะได้กินแค่ปีละครั้งเท่านั้น นี่คุณป้าของฉันเองค่ะ เธอมีความเชี่ยวชาญในการหาเห็ดโคนมามากกว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีความชำนาญในการแค่เห็ดนั่นสิคะชำนาญมากเลย
ดู
ตอนนี้ก็ได้มาเต็มคุแล้วได้เห็ดมาเยอะแยะมากมายนะคะ
หลังจากได้
ฉันกับคุณยายก็จะไปขูดดินออกก่อน คุณยายฉันก็ชำนาญมากเลย ดูมือเหี่ยวๆนั่นสิคะ ขูดเห็ดมามากกว่า สามร้อยกิโลแล้วก็นำไปล้างน้ำค่ะ
แล้ว
นี่เป็นน้ำที่หนึ่งนะคะโคนนะคะมีความเปราะบางเราต้องใช้เวลาในการล้างเป็นอย่างมากกับคุณยายหาเห็ดได้ประมาณ
เห็ด ฉัน
สองกิโลค่ะ แต่ใช้เวลาล้างทั้งหมด สาม วันจะใส่ขนาดนี้ฉันก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่าเป็นกระมังที่เท่าไหร่
กว่าน้ำ
และเมนูวันนี้เอออุ๊ยน้ำมันกระเด็นใส่หน้านิดหน่อยค่ะ และเมนูวันนี้ของฉันนะคะก็จะเป็นผัดเห็ดโคนใส่วุ้นเส้นก็จะเจียวพริกกับน้ำมันให้หอมเลยนะคะ
ค่ะ ฉัน
ตอนนี้กลิ่นฟุ้งไปทั้งบ้านแล้วค่ะเห็ดเหรอ
กลิ่น
เปล่าค่ะกลิ่นขิวพริกสัตว์จะใส่หรือไม่ใส่ก็ตามใจชอบเลยนะคะ
เนื้อ
ฉันจะใส่หมูลงไปตามด้วยเห็ดโคนมีน้ำตาลผงชูรสผงปรุงรสซีอิ๊วขาว
ปรุงรสก็จะ
น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเนื่องจากเห็ดเป็นเห็ดที่หายากนะคะ
ค่ะ
ฉันจึงเพิ่มมวลสารด้วยวุ้นเส้นลงไปหนึ่งยูพอวุ้นเส้นเริ่มสุกใสดีแล้ว ฉันก็จะใส่ผักผู้นำประเทศลงไปค่ะ
อุ๊ย
พูดผิดค่ะ อดีตผู้นำนี้เองผัดเห็ดโคนใส่วุ้นเส้นเพิ่มมวลสารของฉันก็เสร็จแล้ว
แค่
คุณยายต้องได้ทานเป็นคนแรกหลังจากที่ฉันชิมไปแล้วกว่าครึ่งกระทะ คนคิดว่าคุณยายอร่อยไหมคะทำไมไม่หยุดทานเลย